เย็บปลอกหมอน เพื่อนๆเย็บปลอกหมอนอันนี้ทำไส้ไก่ก่อน อันอันอันนี้ทำไส้ไก่ก่อนเพื่อนๆ เจ็ดแปดเก้าสิบสาม โอ้ ช้าอีกจ้าเพื่อนๆเราก็พยายาม เย็บหมอนข้าง ไม่ได้ตัดให้เพื่อนๆดูค่ะถ้าตัดแล้วก็ยาวเกินค่ะถ้าถ้าตัดตัดหมอนข้างคิงไซส์เพื่อนๆตัดให้ได้ อ่า ห้าสิบค่ะความยาวให้ได้ห้าสิบ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ให้ได้ สี่สิบ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดค่ะ อันนี้แม่ติ๊ก เย็บไส้ไก่ครึ่งหนึ่ง เมื่อตะกี้ ไม่หมด ขาดหลุด คิดดูเมื่อตะกี้นะก็ยาวยาวไปก็ลบคลิปทิ้ง <laughs> กีละกีลบคลิปทิ้งนะเพื่อนๆ เออก็อันนี้ก็เย็บตรงนี้เพื่อนๆนะ ถ้าผ้าพอก็ไม่ต้องมีตะเข็บข้างค่ะมีแต่แค่ตะเข็บข้างเดียวเพื่อนๆสังเกตหมอนข้างถ้าซื้อมาน่ะถ้ามีตะเข็บ ข้างสองข้างนะแสดงว่าผ้าไม่พอค่ะ อันนี้ก็ ลูกค้าก็ซื้อมาผ้าไม่พอค่ะ ก็เลย ต่อ ต่อเอาค่ะ พอ ก็ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ยก็ เสร็จนะ พอเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเราก็เย็บตรงนี้ เย็บตรงนี้มันนิดนึงค่ะ นะเย็บตรงนี้นิดหนึ่ง ที่เรา ที่เราจะใส่ ที่เราจะใส่เชือกค่ะ ที่เราจะใส่เชือกที่แม่ติ๊กเย็บเมื่อกี้เราก็เอียงมานิดนึงค่ะ เอียง เราก็เอียงมานิดนึง เราก็เอียงมานิดนึงค่ะ ปึ๊บก็เสร็จ เสร็จเสร็จแล้วเราก็ใส่เชือกนะเพื่อนๆเออ เชือกเมื่อกี้ก็วางที่ไหนเองเนี่ย ไม่ได้ควักเชือกเส้นเล็กใหญ่เลย แต่ผ้านี้มันก็เปื่อยไวเนาะ เนี่ยเราก็หักมุมอย่างนี้เพื่อนๆ หักปุ๊บเราก็วาง วาง ตามยาวอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ยตามยาวอย่างนี้เราก็วางอย่างนี้เลยค่ะ อืม วาง วางตะเข็บให้ไปทางเดียวกันค่ะ แม่ติ๊กก็พยายามพยายามทำให้ ให้ ให้ไม่ช้านะเออ ก็พอได้เสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเราก็เอาข้างนี้หงายมา อย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ อืม อืม อีกข้างหนึ่งทีนี้แม่ติ๊กก็พยายามว่าทำให้เสร็จสองข้างเราก็จับ เราก็จับอันนี้ ที่เราเย็บเมื่อตะกี้เราก็พับอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เย็บให้ดูตั้งแต่ แรกเนาะ แต่ก็ ฟังแม่ติ๊กบอกบรรยายเอาค่ะ ตัดความยาวให้ ห้าสิบเผื่อเย็บแต่ก็ เผื่อเย็บเนี่ยเพื่อนๆก็เย็บได้ข้างหนึ่งเสร็จแล้วนะก็วัดอย่างนี้ค่ะเนี่ยวัดวัดอย่างนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยเราก็วัดอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเราวัดอย่างนี้ เนี่ย พอเนี่ยเราวัดอย่างนี้ค่ะ ก็ให้ได้ประมาณสี่สิบห้าสี่สิบเจ็ดเป๊ะเนี่ยค่ะ เออ นิดหนึ่งก็ได้เราก็วางอย่างนี้เข็มหมุดกัดไว้ แล้วทำไส้ไก่อีกข้างหนึ่งก่อนค่ะ เนี่ยมันจะเสียเวลาตรง ไส้ไก่ที่แม่ติ๊กพยายาม พยายามให้เสร็จไวๆนะแต่ก็จะมาเสียเวลาตรงที่ อ่า รีบก่อนเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว <laughs> ขอโทษนะเพื่อนๆจ๋า อืม เพื่อนๆอยากได้ภาพแบบไหนให้มีจับเพื่อนๆก็ เอ่อ เอามา นี่ได้ เอามาเย็บเองได้ แต่ถ้าไปซื้อใบหนึ่งโหหลายตังค์ถ้าเป็นผ้าแบบนี้นะ วันนั้นเพื่อนไปซื้อนะเพื่อน เพื่อนที่อยู่ซอยหนึ่งนะไปซื้อโอ้โหไม่กล้าซื้อเลยโอ้ยจริงๆนะแม่ติ๊กไม่กล้าซื้อเลยนะปลอกหมอนใบหนึ่งห้าร้อย โอ้โห ตอนหลังเขาก็ไปซื้อผ้ามามาให้แม่ติ๊กเย็บให้เขาก็บอกว่าเขาไปซื้อมาเนี่ย ห้าร้อยโอ้โหเยอะก็เลยบอกเขาว่าฉันไม่กล้าซื้อนะถ้าห้าร้อยนะ <laughs> ก็แพงเกิน เนี่ยก็ อย่างงี้นะเพื่อนๆที่เรากัดไว้เมื่อกี้เออ เนี่ยที่ ที่เรากัดไว้โอ้ที่เราวางยาวอีกสักมั้งเพื่อนๆเราก็วางอย่างนี้นะเพื่อนๆเออที่เราที่เรากัดไว้เมื่อกี้ อืมเราก็วางเราพับนิดนึงค่ะ พับนิดนึงอืม พับนิดนึงแค่นี้ค่ะ พับนิดนึงแล้วก็ เออเย็บ แล้วก็วางอันนี้ให้เสมอเหมือนเดิม อืม เอาเอาบิดแล้วถ้าบิดก็จะรู้เลยเพื่อนๆเนี่ย อ่ะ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  ถ้า ถ้าวางบิดนะเขาก็จะรู้เลยค่ะ อ่า อย่างนี้ คือ พอถึงตรงนี้นะเพื่อนๆก็ จับข้างนี้มา จับอันข้างที่เราเย็บแล้วค่ะยังไม่ได้ตัดที่ได้ อันที่เราเย็บแล้วเราก็วาง เออ เราก็วางมุมนี้ เราก็วางเราก็จับวัดอย่างนี้ค่ะ จะจับวัดอย่างนี้ จับวัด พอวัดหนึ่งเราก็วางอันนี้ให้เสมอปุ๊บอย่างนี้ เราก็จับยาวๆแล้วทีนี้ เราก็จับยาวๆอย่างนี้ เนี่ยก็จับยาวๆอย่างนี้เพื่อนๆแล้วก็ มือดันนิดๆก็เหมือนเดิม พอเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ อ่า จับอันนี้ให้เสมอค่ะ จับ อันนี้ให้เสมอ แม่ติ๊กไม่ได้ อ่า วัดหรอก แม่ติ๊กก็ใช้สายตาเอาเองเหมือนเดิมเราก็ตัดปุ๊บ ตัดตรงนี้เสร็จเราก็ จับอย่างนี้ จับอย่างนี้แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็วางอย่างนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็จับอย่างนี้นะจับประกบกันอย่างนี้ นะ จับประกบกันอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็เนี่ยเย็บตั้งแต่ตรงนี้ จับเราก็จับอย่างนี้ค่ะ อืม อืม เนี่ยก็จะได้พอดีเป๊ะอย่างนี้ค่ะ ก็มาถึงตรงนี้เราก็ย้ำ เสร็จตัดที่ได้ นะ เนี่ยเพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆก็เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย